สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่พรจะพามาทำดอกกุหลาบมอญแบบนี้นะคะ มีริบบิ้นค่ะ ตัวยาวค่ะ ยาวอยู่ที่ สิบหกนิ้วค่ะ แล้วก็ตัวสั้นค่ะ ยาวอยู่ที่เจ็ดนิ้วค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็เอาริบบิ้นมาค่ะ พับเข้ามาสิบเซนติเมตรค่ะ เส้นที่หนึ่งออกมาค่ะ เส้นที่สองประกบเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามค่ะ ประกบเส้นที่สองค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ ลอดกลางเส้นที่หนึ่งค่ะ เสร็จแล้วเส้นที่สามเข้าไว้ตรงกลางค่ะ แล้วก็ใส่เหรียญตามความต้องการค่ะ พับตามความถนัดได้เลยค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ สอดเข้าเส้นแรกที่พับค่ะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ ทำอีกรอบหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ หันริบบิ้นค่ะ ไปทางด้านหลังค่ะ แล้วก็ หันริบบิ้นไปทางด้านหลังค่ะ หันริบบิ้นมา หันปลายริบบิ้นมาทางด้านซ้ายค่ะ แล้วก็ หมุนหนึ่งรอบค่ะ ให้เป็นลักษณะนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ สอดเข้าช่องนี้นะคะ มันก็จะมาลักษณะนี้ค่ะ หันริบบิ้นไปทางด้านหลังค่ะ หันปลายริบบิ้นมาทางด้านซ้ายแล้วก็ หมุนหนึ่งรอบค่ะ สอดเข้าช่องนี้ค่ะ ทำลักษณะนี้นะคะ ทั้งสี่เส้นเลยค่ะ พอได้มาทั้งสี่รอบอย่างนี้ ทั้งสี่เส้นอย่างนี้แล้วนะคะ ก็ จัดกลีบนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วเราจะใช้ริบบิ้นส่วนที่สองค่ะ ตัดปลายแหลมด้านหนึ่งค่ะ ด้านหนึ่งตัดตรงค่ะ เราด้านที่ตรงค่ะ สอดไปข้างล่างเส้นสีขาวค่ะ ทำให้ครบทั้งสี่เส้นค่ะ พอครบทั้งสี่เส้นแล้วค่ะ เลือกคู่ใดคู่หนึ่งขึ้นมาค่ะ คู่ที่สองขึ้นมาค่ะ ประกบคู่ที่หนึ่งค่ะ คู่ที่สามประกบคู่ที่สองค่ะ คู่ที่สี่ประกบคู่ที่สามค่ะ เสร็จแล้วใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ในการประคองค่ะ แล้วก็ใช้มือด้านซ้ายในการหมุนค่ะ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งทางด้านซ้ายค่ะ ประคองข้างบนค่ะ ทำการหมุนหนึ่งรอบค่ะ ลักษณะนี้ค่ะ พอได้หนึ่งรอบแล้วค่ะ เราจะทำสีฟ้าก่อนค่ะ เราริบบิ้นไปทางด้านขวาค่ะ แล้วก็ หงายริบบิ้นขึ้น ลักษณะนี้ค่ะ สอดเข้าช่องนี้ค่ะ ริบบิ้นจะโผล่มาข้างล่างนะคะ ต้องต้องยกกลีบตรงนี้ขึ้นหน่อยนึงนะคะ ไม่งั้นน้องจะติด น้องจะไม่โผล่มาค่ะ ลักษณะนี้นะคะ ปล่อยสีขาวไว้ก่อนค่ะ ทำสีฟ้าก่อนนะคะ ขออนุญาตใช้แหนบนะคะ ทำให้ครบทั้งสี่ด้านค่ะ ดึงค่ะ ดึงให้กระชับนิดนึงนะคะ เจ็ดนิ้วนี่คือตัดเผื่อแล้วนะคะสำหรับตัวที่เป็นเกสรสีฟ้านี่นะคะ ลักษณะนี้ค่ะ ทีนี้เราจะทำตัวสีขาวค่ะ เราจะจับสีขาวค่ะ เข้ามาค่ะ ประกบกันทั้งสี่เส้นลักษณะนี้ค่ะ หนึ่งรอบเหมือนกันค่ะ ทีนี้เราจะทำตัวสีขาว หันริบบิ้นค่ะ มาลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็ หันริบบิ้นมาทางด้านขวา แล้วก็บิดไปทางด้านหลังอ่ะหันปลายริบบิ้นเข้าหาตัวเองสอดเข้าช่องนี้ค่ะ ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ทำ เส้นต่อไปค่ะ อย่างนี้ค่ะ ทำไปครบทั้งสี่เส้นเลยนะคะ พี่พรขออนุญาตใช้แหนบนะคะ มันจะง่ายกว่าค่ะ แล้วกลีบมันจะได้ไม่ช้ำด้วยค่ะ พอเราได้มาลักษณะนี้ค่ะ เราก็จะจัดกลีบตัวสีขาวให้มันเท่ากันค่ะ พอมันเท่ากัน ในลักษณะนี้แล้ว เราก็จะตัดริบบิ้นส่วนเกินทิ้งค่ะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะสำหรับดอกกุหลาบมอญนะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพี่พรด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ